ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้มือไม่ว่างนะครับ ไม่ได้ไหว้เด้อ ครับถือถ้วย อาหารนะครับ อาหารปลาเด้อพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ครบ2 สัปดาห์แล้วสำหรับ การที่เราเอา ปลาดุกมาปล่อยนะครับเพื่อนๆการที่เราเอาปลาดุกมาปล่อยคู่กับหอยเชอรี่นะครับ2 อาทิตย์ หรือว่า2 สัปดาห์พอดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูขนาดตัวปลากันก่อน นะครับ ไปดูขนาดตัวปลา ปลาดุกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูบ่อปลาหมอนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อปลาหมอนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู2 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ ไปเลย ครับเพื่อนๆครับก่อนที่จะเอาอาหารให้ปลานะครับ ดูก่อน นะครับ ดูตัวปลานะครับมีหอย ผู้ด่าบอกเชอรี่สีทองพี่น้อง นี่เห็นว่าเชอรี่สีทองพี่น้อง นะครับเชอรี่สีทองกับสีดำ นะครับ พูดแหวกว่ายไปมา เอา จัดเคลียร์สถานที่กันก่อน นี่ก่อนที่จะเอาให้กินครับ นะครับ นี่อาหารปลานะครับปลาดุกเล็ก นะครับ บ่อละ200 กว่าตัวนะครับเพื่อนๆ ย้ายมาฝั่งนี้บ้าง ย้ายมาฝั่งนี้บ้างครับ เคลียร์สถานที่ก่อน ครับเพื่อนๆครับก็ได้อาหารรอบที่2มาแล้วนะครับสำหรับตัวที่ออกมากินไม่ทัน นะครับสำหรับตัวเล็กๆที่แย่งเขากินไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องให้รอบ2นะครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารรอบ2ดูที่ว่า อาหารแค่นี้ประมาณ4กำมือ 4-5 กำมือนะครับ ลงบ่อละครึ่งหนึ่งนะครับบ่อละครึ่งเนี่ย นะครับ จะกินหมดไหมนะครับเริ่มจาก บ่อนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยรอบ2ครับ ฝั่งนี้ด้วย เห็นไหมรอบที่2ก็ยังออกมากินเห็นไหมหมดแล้วเมื่อกี้ นะครับ กินหมดไปแล้วเมื่อกี้ หมดไปแล้วนะครับฝั่งนี้ที่หว่านลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะหมดแล้วเหมือนกันอ่ะตรงนี้หมดก่อนนะครับ ตรงนี้หมดก่อนเห็นไหมไม่มีเลยนะครับอ่ะ มุมนั้นอาจจะสะท้อนแสงนะครับมองไม่เห็น นี่ก็เป็นในส่วนของการให้อาหารรอบที่2สำหรับปลาที่ไม่แข็งแรงหรือว่าตัวเล็กตัวที่มาแย่งเขากินไม่ได้นะครับตัวที่ คล้ายๆกับว่าตัวโตนะครับเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะไม่มายุ่งหรอกนะครับ ที่เหลือเราก็ เอามาให้รอบที่2ให้ตัวที่ เขามาแย่งกินไม่ได้นะครับ เราจะให้แบบนี้เพื่อให้ ปลา นะครับมีตัวโตที่ขนาด เท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่ากลุ่มหนึ่งตัวโตจับขายได้อีกกลุ่มหนึ่ง เท่าหัว นิ้วโป้งหัวนิ้ว นิ้วโป้งมือเราไม่เอานะครับต้องขนาดไล่เลี่ยกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือการให้รอบแรกนะครับผมจะให้รอบแรกไปก่อน นะครับเพราะว่ารอบแรกจะเป็นตัวใหญ่ๆมาแย่งกินนะครับเดี๋ยว ให้ตัวใหญ่กินเสร็จกินหมดก่อนนะครับ แล้วจะเอามาลงอีกหนึ่งรอบเพื่อให้ตัวที่เล็กๆได้กินนะครับเพื่อนๆผมจะให้อาหารเป็น2รอบนะครับ ทุกบ่อเลยนะครับจะให้เป็น2รอบนะครับ ไม่งั้นตัวเล็กกินไม่ทันแน่นอน นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็กินหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็กินหมดแล้วแต่ โน่นไข่หอยเชอรี่เต็มเลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไข่หอยเชอรี่กัน นะครับมีทุกมุมมุมไหนบ้างทุก มุมโน้นนะครับมุมโน้นก็มี นะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้ฟักไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันก่อน นี่ไงไข่เชอรี่ นะครับ ไข่เชอรี่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ไงไข่เชอรี่สีทอง ท้องแท้ท้องบ่แท้เลยพี่น้องนะครับตอนนี้ก็มีอยู่สีไข่นี่แหละนะครับ เห็นไหม อยู่ตามตะเข็บมีนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับไข่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลย นะครับ นี่นะครับ โน่น นะครับอันนี้เป็นบ่อปลาหมอครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลาหมอ ตอนนี้ หมอหอยครับหมอหอยครับ <laughs> นี่ไงหอยปังครับเพื่อนๆหอยปัง นะครับ หอยปังนี่พี่น้องนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่ผมมาไว้นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ นี่รอยอ่องรองแองแรงอยู่นี่บอกหอยปังทั้งนั้นเลย นะครับ ปลาหมอน้ำเริ่มขุ่นแล้วเพราะว่าฝนตกน้ำฝนลงนะครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นบ่อปลาหมอนะครับ ครับก็กินหมดไปแล้วนะครับ เห็นไหม เหลือแล้วทีนี้นะครับอันนี้เหลือก็คือกินอิ่มกันหมดทุกตัวทุกไซส์แล้ว นะครับให้ถือมาก็หว่านลงไปให้หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน นะครับอ่ะ หมดเลย ตักมาดูจะดีไหมเพื่อนๆตักปลามาดูสักตัวสิ ตักบ่ถือแค่ตัวพี่น้อง ไหนตักมาดูหน่อยสิตัวโตขนาดไหนแล้ว นี่นะครับตัวก็ประมาณนี้ นี่ไงกินแล้วท้องไข่อ่องรองเลย นี่นะครับ ปลาดุก2 สัปดาห์นะครับเพราะว่าเอามาก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ2 สัปดาห์ก็โตประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับปล่อยลงไปที่เดิมไปกินเหยื่อ สำหรับบ่อปลาดุกก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวไปให้อาหารปลาหมอนะครับ